โอเคครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ถอนมาจากแอปเกมฟรีบนมือถือนะครับ ก็ตอนนี้นะครับยอดเงินเนี่ยได้เข้ามาในบัญชี True Money Wallet ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับจำนวนเงินตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็การันตีได้ว่าแอปเกมเกมนี้นะครับเป็นแอปเกมที่เราสามารถถอนเงินได้จริงนะครับ แล้วก็เล่นฟรีด้วยนะครับ ก็ถ้าใครที่มีมือถือ Android นะครับ แล้วสนใจอยากจะหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ฟรีๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเจ้าแอปเกมตัวนี้เนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับ แล้วก็สามารถหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้ยังไงบ้างนะครับอ่าโอเคครับ ก็สำหรับแอปเกมตัวนี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่า Casey Sudoku นะครับ เป็นแอปเกมแนวอ่าเล่น Sudoku นะครับ ซึ่งอ่าสำหรับแอปเกมตัวนี้เนี่ยก็เราสามารถที่จะหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ได้นะครับ โดยที่การถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยมันเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครที่สนใจนะ ผมจะทิ้งนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปเกมไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะสำหรับแอปเกมตัวนี้นะจะยังไม่มีให้บริการบน Google Play นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วมันขึ้นให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดนะครับ เป็นแอปเกมที่ไม่มีไวรัสนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ติดตั้งอยู่บนเครื่องอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการสมัครกันเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ ไป กดรับเงินฟรีกันด้วยนะ เงินฟรีหนึ่งร้อยนะครับ ตรงนี้เนาะก็จะเป็นเนี่ยรูปซองจดหมายตรงเนี้ยเพื่อนๆกดเข้ามานะครับ หลังจากนั้นมันจะมี ให้กรอก ไอ ดี นะ ตรงเนี้ยก็เพื่อนๆสามารถกรอก ไอ ดี ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเงินฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยแล้วมี ไอ ดี นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอามาแบ่งปันกันได้ใต้ล่างคลิปนะ ก็สำหรับวิธีการในการหา ไอ ดี ของตัวเองเราก็จะกดไปที่ชั้นหนังสือนะครับผม นี่นะครับ มันจะมี ไอ ดี ตรงนี้นะ ก็ให้เพื่อนเอามาแปะไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมอ่าตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะแบ่งปันกันนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของวิธีการหาเงินเนี่ยเราสามารถหาเงินได้ยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับเจ้าแอปเกมตัวนี้สามารถที่จะหาเงินได้สองช่องทางหลักๆนะครับ ก็จะเป็นการหาเงินจากแบงค์เขียวกับการหาเงินจากเหรียญทองนะครับ ซึ่งถามว่าอันไหนหาง่ายกว่ากัน ส่วนตัวผมมองว่าเหรียญทองค่อนข้างที่จะหาง่ายกว่านะครับ อืม เดี๋ยวผมพากดเข้ามาดูนะ อ่า สำหรับเหรียญทองตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถหาได้จากการเล่นเกมนะ โดยที่มันก็จะมีขั้นต่ำในการถอนอยู่ที่ สิบ บาท นี่เห็นปะ ผมจะกดให้ดู เขาบอกว่าขั้นต่ำมันจะอยู่ที่ สิบ บาทเนาะ แล้วก็สำหรับ อ่า เลเวล แต่ละเลเวลก็จะถอนเงินได้ไม่เท่ากันด้วยนะครับ อย่างตอนเนี้ยผมน่าจะอยู่เลเวลสี่มั้ง เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดู อ่ะ อยู่เวลห้านะครับ วิธีการเช็คเลเวลของตัวเองก็คือตรงนี้แหละเนาะ เลเวลห้านะครับ ผมก็สามารถที่จะถอนเงินได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่มีเนาะ เนี่ยเห็นปะ อย่างเช่นผมมีเหรียญอยู่ หนึ่งหมื่น เนี่ย มันคือยอด หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ถูกปะ ก็ผมถอนได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินที่ถอนได้มันแค่ หนึ่งจุดหกห้า ถ้าเกิดผมอยากถอนได้ในปริมาณที่เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านี้ ผมก็จะต้องอัพเลเวลตัวเองให้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งถามว่าการอัพเลเวลทำยังไงนะครับ ก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ นี่เชิญเพื่อนครบกี่คนกี่คนก็จะได้รับเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็การเล่นเกมนะ เล่นเกมให้ผ่านด่านนะครับ ผ่านไปถึงด่านเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สามารถที่จะอัพเลเวลได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆเลย แล้วก็อีกหมวดหนึ่งนะครับ จะเป็นหมวดเงินเขียวนะ ก็กดเข้าไปดู สำหรับเงินเขียวตรงนี้นะครับ ก็เราจะต้องเก็บสะสมให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึงจะสามารถถอนได้นะ ซึ่งเงินเขียวตรงนี้หาได้ตรงจากตรงไหนบ้างเนาะ ก็มันหาได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ก็จะเป็นหน้าแรกพวกนี้แหละนะครับ พวกเมนูยิบย่อยต่างๆเนี่ยลองกดดูเนาะ หรือแม้จะเป็นไอความท้าทายตรงนี้ก็ได้เงินเขียว แปดสิบ นะ สามารถที่จะลองกดไปเล่นกันดูได้นะครับ อ่า แล้วก็ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นซูโดกุให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมแอบเล่นไปถึงด่าน ยี่สิบสี่ ละ ก็ค่อนข้างง่ายนะ ไม่ได้ยากมาก ซูโดกุก็จะเป็นตาราง สี่คูณสี่ เนาะ ถ้าใครที่เคยเล่นซูโดกุเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะง่ายนะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเลือกลงตัวในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยห้ามซ้ำกันนะครับ อย่างเช่นช่องนี้มีสีชมพูสีเขียว มันก็ขาดสีฟ้ากับไอหมาตัวนี้นะครับ แล้วก็ตารางแนวตั้งแนวนอนก็ห้ามซ้ำกันนะ อย่างเช่นแนวตั้งเนี่ยมีสีเขียวกับสีชมพู ก็ขาดสีฟ้าหรือไม่ก็ไอหมาตัวนี้นะครับ ก็เราก็ค่อยๆดูไปเนาะ คือแต่ละด่านเนี่ยมันจะใบ้เรามาอยู่ละนะครับ อย่างด่านนี้ก็ผมอาจจะลองใส่ตรงนี้เป็นอะไรดี ใส่เป็นหมา แล้วก็ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับ ตรงนี้ขาดอะไรเอ่ย ขาดหมา ขาดสีฟ้า ขาดหมา ขาด เอ่อ ตรงนี้ก่อนดีกว่า ตรงนี้ขาดสีชมพู ตรงนี้ขาดหมา ตรงนี้ขาดสีอะไรเอ่ย ชมพู แล้วก็สีฟ้า โอเค แบบเนี้ยนะครับ เล่นไม่ยากเนาะ ก็ได้ แปดสิบ เหรียญผ่านด่านละนะครับ เราก็สามารถที่จะเล่นไปเรื่อยๆได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดใครดูโฆษณาก็จะได้รับเหรียญเพิ่มนะ แต่ผมก็กดออกไปก่อนไม่ดูนะครับ แต่ละด่านก็มีเวลาให้ประมาณหนึ่งนาทีนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครคิดไม่ออกจริงก็กดใช้ตัวช่วยหรือว่าเพิ่มเวลาตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็มีช่องทางในการช่วยเหลือเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมวดรางวัลตรงนี้ด้วยนะ เป็นพวกการเช็คอินนะครับ การเช็คอินอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยเราก็สามารถที่จะมาทำเพื่อรับเหรียญทองเพิ่มได้ คือแอปเนี้ยมันมีเมนูในการหาเงินค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองกดดูทุกอันเนี่ย ก็จะรู้นะครับว่าเมนูการหาเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ เนี่ยประวัติการถอนเนี่ยผมก็ถอนถอนได้จริงนะครับ ก็อย่างที่ให้ดูต้นคลิปเลย สามารถถอนได้จริง ถึงแม้ว่าเงินมันจะไม่เยอะ แต่ก็ถอนได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ Crazy Sudoku นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการหาเงินเข้าบัญชี True Money Wallet จากเกมบนมือถือ แบบไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเชิญเพื่อน ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ